ระบายเข้ามาควายมันระบายเข้ามาควาย
เฮ้ย เกือบโดนไอ้น้อง
เฮ้ยเยอะเยอะตอนนี้
จะฆ่าพี่มันห่างไอ้พันปีไอ้น้องไอ้มนไอ้เอ้ยไอ้ไม่ใช่ไอ้มน
ไอ้มนเฉย โอ้โหมันโดดยิงหัว ลูอีเลโก้
โอ้ร้อยสามสองร้อยสองสกาย
เฮ้ยเอ้ยเอามันดีเอามันดี
เฮ้ยไอ้กายไอ้กายเบียวอีกอะแบบแผ่นขึ้นฟ้าลังกาหน้าหลัง
แต่ยังไงก็ได้ให้ให้เดี๋ยวกูงั้นกูกับดิวลงน้ำก่อนเลย
ไอ้มันฆ่าเขาไม่ได้เลยเนี่ยมันกล้าเกินไอ้โอเมนน่ะมันหัวร้อนนั่นน่ะกาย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 ครั้งนี้กายคนกายกายกายคนไปสอง
อาร์ตอาร์ตอาร์ตไม่มีเงินละอาร์ตไอโด
มันร้อนจัดมันน่าจะมา
ไอไอโดมันแกล้งเขาอาร์ตอาร์ตเชื่อเขาด้วยดิ
ดูมันดูมันดูมัน
เฮ้ยดีดีโคตรชอบเลย
ได้ได้ดูสภาพมันเตอร์ ดูมันดูมัน
อันติอันติได้อันติได้อันติได้
ก็มาเลยครับ
I'll handle this.
บุกไปเลยไม่ต้องกลัวอะไร
เดินหน้ากูเลย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเหลือ skill ฟรี
ตายไปกัน
วิ่ง
เอ้ยไอ้ใครเก็บเลสเลสเก็บแล้วกายเปลี่ยนปืนได้นะ
อุ้ยสวย
ไก
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เล็กเลยตอนนึงนะมันปรับ opacity ได้ปะ
ปลาแล้วพี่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 
ไอ้เหี้ยกูแหลกตีตีเอาสไปมา
ตอนนึงนะเราขอปรับ opacity กันมองไม่เห็น
แปดสิบเลยเออ
ไม่ได้หรอ
รับไม่ได้
กายกายเบสสองกายกายเบสสอง
เฮ้ยร้อยยี่สิบทีเหี้ยปืนอย่างโง่ไอ้สัตว์อ๋อ
เอ้ยกายเอ้า
เอา
กูเห็นในติ๊ก
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
แบบดำดำอ่ะ
เออ
ก็แบบเรียกให้มันจ่ายบอล
ไม่พูดละ
ไม่สายคิวจอยเซนนี่บันนึงนะเฮ้ยคิวจอยเฮ้ยสกายโอเวอร์
เฮ้ยอะไรอ่ะ
I'm back.
นี่กูหงิดด้วยเป็นโรนลโด
ไอ้สาเสียงกูดังจริงไหมนาโปลีโบนาปาร์ตใช่ไหม
เฮ้ยรอสไปนี่ก่อน
ไม่สามารถนะ
นาโปลีเสร็จเหลือง
เหี้ยเอ้ย